สรุปคณิตประถมที่ใช้เรียนต่อม.ต้นชุดที่ 3 เรื่องของพื้นฐานเศษส่วน EP 6 ครับ ในตอนนี้เราจะมาคุยพื้นฐานเศษส่วนอันสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของการเรียงลำดับเปรียบเทียบเศษส่วนนั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูกันเลยครับ ในการเรียงลำดับเนี่ยจริงๆมันก็คือการเปรียบเทียบนั่นแหละ แต่ว่ามีหลาย ๆ ตัวที่เราจะต้องหาให้เจอใครน้อยใครอยู่ตรงกลางใครมาก หรือถ้ามี 4 ตัวก็เรียงจากน้อยไปมากแบบนี้นะครับ พอเป็นแบบนี้การคูณไขว้ดูจะเป็นวิธีที่ไม่ work คือคูณไขว้จะ work เมื่อเราต้องเปรียบเทียบแค่ 2 ตัว แต่ถ้ามี 3 ตัวขึ้นไปจะ 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวเนี่ย คูณไขว้เริ่มไม่ work แล้วใช่ไหมครับ ก็จะแนะนำว่าวิธีที่ work กว่าคือการทำส่วนให้เท่ากัน วิธีการนี้ง่ายที่สุดแล้ว แต่ว่าก็จะมีจุดที่อาจจะเป็นปัญหาของเรานั่นก็คือไอ้ส่วนที่เท่ากันทำอย่างไรดี2ส่วน3 5ส่วน6 3ส่วน4ถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบ 3 ตัวนี้ครับว่าใครมากใครน้อยเนี่ยเราจะต้องทำตัวส่วนหรือตัวข้างล่างตรงนี้ครับให้มันมีค่าเท่ากันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ถาจะแบ่งเป็น step แบบนี้ละกันแล้วก็สรุปตรงนี้เลยว่าไอการทำส่วนให้เท่ากันเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องหาให้เจอคือคอรนอตัวส่วนครับเราจะต้องหาคอรนอตัวส่วนให้เจอซึ่งไอการหาคอรนอพี่ถาสอนไปแล้วในคลิปสรุปน่าจะชุดแรกหรือชุด2เนี่ยแหละนะครับผมเพราะนั้นตรงนี้ขอโปรเลยละกันตัวเลข3 6 4ถ้าไม่คิดอะไรมากหนึ่งในการหาคอรนอที่ง่ายที่สุดคือจับตัวมากท่องแม่สุคูณถูกไหมครับ3 6 4เนี่ยพี่ถาจับเลข6ไปท่องแม่สุคูณดีกว่า6 1 6แต่ตัวนี้ไม่ใช่คอรนอเพราะว่าเลข4หารไม่ลงถูกไหมครับ6 2 12ครับและเจอแล้วครับเลข3หาร12ได้6หาร12ได้4หาร12ได้ตัวนี้คือคอรนอของเราครับเพราะฉะนั้นคอรนอของตัวส่วนก็คือ3 6 4เนี่ยก็จะมีเป็นเลข12นั่นเองหมายความว่าเราจะทำไอเศษส่วนตัวนี้ทุกตัวให้มีส่วนด้านล่างเป็นเลข12ให้ได้ งั้น step ที่2เนี่ยเราจะทำตัวส่วนทุกตัวเป็นเลข12ก็จะค่อยๆทำทีละตัวอย่าง2ส่วน3เนี่ยถ้าเกิดเราจะทำด้านล่างเป็นเลข12ก็ไปดูเลยครับ3จากคูณอะไรนะถึงเป็นเลข12ซึ่งไม่ยากเนาะก็คือ3คูณ4ใช่ไหมเราก็จะเอาเลข4ไปคูณเพียงแต่จำได้ใช่ไหมครับว่าเราจำเป็นจะต้องคูณทั้งเศษและส่วนเวลาจะขยายมันต้องขยายทั้งบนและล่างครับเพราะนั้นตรงนี้ครับคูณ4เข้าไปทั้งเศษและส่วน2คูณ4ได้8 3คูณ4ได้12เราก็จะได้ว่า2ส่วน3เนี่ยกลายสภาพมาเป็น8ส่วน12แบบนี้ แล้วทีนี้ตัวอื่นอ่ะขึ้นสไลด์ใหม่นิดนึงอย่าง5ส่วน6เราก็ต้องเล็งทำยังไงดีนะให้เลข6ตัวเนี้ยกลายเป็นเลข12มันจะต้องไปคูณใครดีนะคูณใครดีนะซึ่งไม่ยากเลยก็คือคูณ2แต่เวลาคูณ2พี่ถาย้ำเลยว่าต้องคูณทั้งเศษและส่วน ต้องคูณทั้งข้างบนและข้างล่างแบบนี้ ซึ่งพอคูณข้างบนเข้าไปเนี่ย5คูณ2ได้10 6คูณ2ได้12 5ส่วน6ก็จะขยายร่างกลายเป็น10ส่วน12นั่นเองนะครับ และตัวสุดท้าย3ส่วน4เนี่ยก็เล็งเหมือนกันเลย เลข4ตัวเนี้ยทำยังไงดีนะ ถึงจะกลายเป็น12ต้องไปคูณใครนะ ถึงจะกลายเป็น12ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือคูณเลข3เข้าไปทั้งเศษและส่วนเนาะ3คูณ3ได้9 4คูณ3ได้12ครับ ก็จะกลายเป็น9ส่วน12นั่นเอง ไอการทำส่วนเท่ากันเนี่ย มันก็จะยากตอนหาเลขตัวเนี้ย บางคนคิดเลขยังไม่เก่งมากไง ซึ่งฝึกหน่อยนะ อย่างตัวอย่างนี้พี่ถาคาดหวังนะว่าตัวเลขทั้งหมดอยู่ในแม่สู่คูณหมดเลย ก็หวังว่าจะหากันอย่างว่องไวรวดเร็วได้นะครับ แต่ทีเนี้ยประเด็นคือไม่ว่าจะ2ส่วน3จะ5ส่วน6จะ3ส่วน4เราได้ทำการขยายร่างทุกคนให้กลายเป็นส่วน12แบบนี้แล้วก็เปรียบเทียบได้อย่างง่ายดายครับ ใน3ตัวนี้8น้อยสุดถูกไหมครับ แล้วก็10มากสุด แล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยเลข9ตัวนี้ก็จะอยู่กลางๆ งั้นถ้าเกิดเราจะเรียงลำดับจะน้อยไปมากจะมากไปน้อยเนี่ยแล้วแต่เลยขึ้นอยู่กับโจทย์สั่งเนาะ สมมุติว่าอันนี้โจทย์มันไม่ได้สั่งไงพี่ถาสั่งเองแล้วกัน ถ้าเกิดพี่ถาต้องการเรียงลำดับจากน้อยไปมากเนี่ยน้อยสุดคือ8ส่วน12ต้นฉบับของมันก็คือ2ส่วน3ถูกไหมครับ กลางๆก็คือ9ส่วน12ต้นฉบับของมันก็คือ3ส่วน4และมากสุดคือ10ส่วน12ต้นฉบับของมันก็คือ5ส่วน6ครับ ถ้าเราเรียงลำดับจากน้อยไปมากก็จะเป็น3ตัวนี้นั่นเองครับ ไอการทำส่วยเท่ากันจุดที่แอบยากก็มีแต่สุดท้ายพี่ถาเชื่อว่าถ้าเกิดใครค่อยๆสะสมทักษะการคิดเลขจนแข็งแรง แล้วก็ค่อยๆทำเรื่อยๆมันจะแข็งแรงเทียนิดเทียหน่อยมันก็เหมือนคนน่ะที่ร่างกายแข็งแรงขึ้นทักษะทางคณิตศาสตร์ก็เหมือนกันพอฝึกมาร่างกายแข็งแรงขึ้นก็จะเริ่มทำได้นะครับแล้วก็ถ้ามันมีเศษส่วนหลายๆตัวเราจะมานั่งคูณไขว้กันอ่ะมันไม่ค่อย work หรอกส่วนใหญ่วิธีที่ใช้กันก็คือการทำส่วยให้เท่ากันแบบนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือพื้นฐานเศษส่วนซึ่งพี่ถาจะสรุปไว้ในคลิปสรุปชุดนี้และคาดหวังว่าหลังจากนี้ในอนาคตถ้าบังเอิญพี่ถามีเหตุจำเป็นนะครับที่จะต้องไปสอนม.1 เทอม1แล้วก็พี่ถาคงไม่ต้องมานั่งคุยเรื่องพวกนี้กันละเอียดอีกแล้วหรือดีไม่ดีฝากไปให้มานั่งเรียนคลิปสรุปชุดนี้แล้วไปทำโจทย์เองในชีตทำอันไหนไม่ได้ค่อยมาถามแบบนี้จะดีกว่านะครับผมเป็นเรื่องนึงที่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครพื้นฐานเศษส่วนตอนประถมแข็งแรงเศษส่วนทศนิยมตอนม.1 มันแค่ต้องทำเป็นเวอร์ชั่นเลขติดลบให้แข็งแรงให้ได้ซึ่งตรงจุดนั้นน่ะ <laughs> พื้นฐานเก่ามันอ่อนแอมันก็ไปต่อไม่ได้ไงพี่ถาก็จะรู้สึกเสมอว่าแบบอุ้ยตอนเศษส่วนทศนิยมม.1 จะสอนยังไงดีนะคนที่พื้นฐานดีอยากจะสอนเร็วคนพื้นฐานแย่เอ้ยสอนเร็วเขาก็ไม่เข้าใจงั้นคลิปสรุปชุดนี้ครับของคณิตประถมเนี่ยก็ฝากไว้ให้คนที่พื้นฐานอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากเนี่ยมาดูทบทวนแล้วไปทำฝึกพื้นฐานให้แข็งแรงเพิ่มเติมแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวในตอนหน้าชุดหน้าครับเราจะว่าด้วยเรื่องของการคำนวณบวกลบคูณหารเศษส่วนทศนิยมจำนวนคละเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นจำนวนที่จุกจิกการคำนวณมันจะจุกจิกบ้างถึกบ้างวุ่นวายบ้างก็เดี๋ยวไปว่ากันในชุดถัดไปนะครับ สำหรับชุดนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเจอกันอีกทีในชุดถัดไปครับอย่าลืมนะฮะคิดถึงคณิตคิดถึงพี่ถาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับบ๊ายบายครับ